สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำก็ได้เมนูมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือโฉมหน้านะคะคร่าวๆเมนูของน้ำนะ เดี๋ยวให้ดูเต็มรูปแบบ <laughs> น้ำก็ได้มาเป็นปึกอย่างเงี้ยนะทุกคน อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมาใส่ในไอเขาเรียกอะไรอะแฟ้มหรือว่า ที่ใส่เมนูใสๆอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นรูปแบบเมนูของน้ำนะคะ ไทยเชียงราย Hi, how are you?
Good. How are you?
โทษทีค่ะทุกคนพอดีว่าเมื่อกี้บริษัทที่เขาเอาผ้าปูโต๊ะนะทุกคนมาให้น้ำดูว่าน้ำต้องการสีอะไรยังไงนะทุกคนก็ยุ่งหน่อยค่ะทุกคนคือทุกวันนั่งอยู่นี่ก็จะมีคนมาหา <laughs> ก็จะมีบริษัทนู่นบริษัทนี่มาแนะนำสินค้านู่นนี่นั่นนะเยอะไปหมดช่วงนี้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็อย่างที่เห็นน้ำก็มาโชว์เมนูให้ดูนะคะ มันอาจจะเป็นย้อนแสงหน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีรูปด้วย เราจะเน้นความเรากินยังไงเราก็ขายอย่างนั้นนะทุกคน นี่นะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาเมนูของน้ำนะ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายรูปให้ดูอีกที <laughs> ทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ เราดูต่อไปไปดูว่าน้ำจะทำอะไรต่อนะทุกคน โอเคค่ะ น้ำจะพาไปดูทีวีนะคะ วันนี้เขามาติดตั้งทีวี เห็นไหมคะทุกคน ทีวีทำงานแล้วมันเหมือนกับชีวิตชีวาเรากำลังตื่นขึ้นนะทุกคน เหมือนในร้านมันเริ่มมีชีวิตชีวาแล้ว
So
นะ
I have a social anxiety disorder,
<laughs> ดีใจ
and it was undiagnosed.
เดี๋ยวเรากำลังจะทดสอบ It's working! Thai Chiang Rai may I help you? <laughs> We don't have the spring roll at the moment. Can you call back again in another 2 weeks, please? <laughs> Thank you, sir. Bye bye. <laughs> ทำงานแล้วค่ะทุกคน <laughs> ดีใจมากค่ะ
Yeah, check that speaker, and then let's check out.
ทุก คน เสียงออกแล้วค่ะ ลำโพง ได้ยินไหม น้ำดีใจ ดูช่างฝรั่งเขาเปิดเพลงให้น้ำที่เขา Google นะคะเขา Google หาเพลงไทยแล้วเขาได้เพลงนี้มา <laughs> น้ำไม่ได้ทำนะเขาทำให้ช่างฝรั่ง <laughs> ดีใจมากเลยทุกคน Do you know why do you know what I like? This song my favorite.
It's not.
<laughs> It's my favorite. Oh my god. น้ำอยากร้องไห้ เขาเปิดเพลงที่น้ำชอบด้วยอ่ะ <laughs> ไปแล้วทุกคน น้ำไปแล้วค่ะทุกคน ผ่านแล้วค่ะ น้ำดีใจมากเลย ผ่านเรียบร้อยนะคะทุกคน approve รวดเดียวผ่านไม่มีปัญหาคือ น้ำเช็คทุกอย่างแบบ น้ำก็คือหาข้อมูลนะกับอเล็ก
I told her
yeah
on both of them.
น้ำก็หาข้อมูลนะกับอเล็กทั้งสอง ว่าเขาต้องทำอะไรเราก็ทำตามที่เขากำหนดนะทุกคนพอเวลาเขามาตรวจแล้วมันง่ายมาก มันผ่านฉลุยแบบไม่มีอะไรเลย ดีใจมากเลยทุกคน น้ำต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้ำ แล้วตอนนี้ก็คือ รอวันที่เราจะเปิดร้านอย่างเดียวแล้วค่ะว่าเราจะเซตวันเปิดวันไหน ถ้าน้ำเตรียมของเสร็จเร็วน้ำก็เปิดเร็วนะทุกคน ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้น้ำนะคะ ทุกคน ขอบคุณจากใจน้ำจริงๆ วันนี้น้ำทำ คิดว่าพูดได้ว่าสำเร็จก็ได้นะทุกคน เพราะว่า เปิดร้านได้แล้ว <laughs> วันนี้ใส่แว่นตาหน่อยนะคะ เพราะว่า วันนี้อากาศไม่ค่อยดี สายตาน้ำไม่ค่อยมองเห็นระยะไกลเท่าไหร่นะ ต้องเลยใส่แว่นตา โอเคค่ะทุกคนแล้วไปดูนะคะว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคน ขอบคุณจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Thank you, Missy. Have a blessed day.
Yay! Give me your high five!
จากนั้นก็ถึงเวลาเตรียมของค่ะทุกคน เร่งรีบเตรียมของเพื่อเปิดร้านค่ะ ส่วนนี่คือส้มตำครกแรกของน้ำค่ะทุกคน ขาดไม่ได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการอธิษฐานนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันเปิดร้านของน้ำค่ะ วันที่ 16 เมษายนนั่นเองค่ะทุกคน เราจะขอพรจากพระเจ้าก่อนที่จะเปิดร้านนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบร้านค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนอย่างเป็นทางการวันนี้น้ำเปิดร้านแล้วนะคะตื่นเต้นมากๆ ยุ่งมากไม่ได้ถ่ายวิดีโอ โอ้ยยุ่งมากๆ น้ำหมดแรงไม่มีแรงแล้วค่ะสุดยอด วันนี้ยุ่งมาก แบบ ในครัวนี่เละเลย แบบทุกอย่างหมด ในครัวนี่เละ <laughs> น้ำทำวิดีโอ <laughs> เหนื่อยมากไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะทุกคนกว่าน้ำจะมาถึงทุกวันนี้ได้ กว่าจะเปิดร้านนี้ได้ ใช้เวลาทั้งหมดเกือบ 3 เดือนเลยค่ะทุกคน ถือว่าสุดยอดจริงๆนะทุกคน น้ำขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ไม่ว่า พี่ๆเพื่อนๆ ป้าๆน้าๆที่อยู่เมืองไทย หรืออยู่ต่างประเทศที่ไหนทุกหนทุกแห่ง น้ำขอขอบคุณจากใจน้ำจริงๆค่ะทุกคน ถ้าน้ำไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ๆเพื่อนๆ ทางบ้าน น้ำคง ไม่สามารถมาถึงวันนี้ได้ค่ะทุกคน กำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับน้ำมาจนจากวันแรกจนถึงวันนี้นะทุกคน ขอบคุณจริงๆจากใจน้ำเลยค่ะ ถ้าน้ำทำอะไรผิดพลาดน้ำต้องขอโทษทุกคนมาณที่นี่ด้วยนะคะทุกคน ขอโทษที่หายไปนาน เพราะน้ำไม่มีเวลาจริงๆค่ะทุกคน ต้องตั้งใจทำงานแล้วค่ะทุกคน น้ำสัญญาว่าจะทำวิดีโอออกมาให้ทุกคนได้รับชมอย่างเต็มที่ค่ะ และที่สำคัญขอบคุณครอบครัว พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่เมืองไทยและต่างประเทศค่ะ ที่สนับสนุนน้ำมา ผลักดันน้ำมาจนถึงวันนี้นะทุกคน กำลังใจและครอบครัวสำคัญที่สุดค่ะ ขอบคุณพ่อกับแม่ ที่ทำให้น้ำเกิดมา ทำให้น้ำมีวันนี้ ขอบคุณที่อบรมสั่งสอนน้ำให้เป็นคนเข้มแข็งนะทุกคน ไม่ว่าหยาดเหงื่อ หยดน้ำตาทุกหยด มันช่างมีความหมายจริงๆค่ะทุกคน บางครั้ง น้ำขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตน้ำนะคะ ที่สอนให้น้ำรู้ เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตไม่ว่าจะหนักจะเบา ทำให้น้ำมาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะทุกคน 10 ปีกว่า วันนี้น้ำทำฝันของน้ำเป็นจริงแล้วค่ะ แล้วน้ำจะทำมันต่อไป ด้วยแรงกายแรงใจที่มีอย่างเต็มกำลังค่ะทุกคน วันนี้น้ำขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจน้ำจริงๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน
ของฝากจากแม่น้ำดีใจมากเลยทุกคนอุ้ยดอกงิ้ว <laughs> สองถุงค่ะ ชุดคงชุดไทยโอ้ยดีใจมาก ดีใจจริงๆค่ะ